มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ แกะและวัวสีเขียวรีบวิ่งกลับเข้าไปในเมืองด้วยความหวาดกลัว หัวหน้าไม่อยู่แบบนี้พวกเราจะทำยังไงกันดี วัวสีเขียวพูดขณะที่วิ่งกลับเข้าไปในเมือง พวกเราต้องนำข่าวไปบอกหัวหน้า แต่ตอนนี้เขาอยู่ในสหพันธ์ ข้าไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ ได้แต่หวังว่าพวกเขาจะรับมือกับศัตรูที่บุกมาได้ ไม่อย่างนั้นพวกเราเสร็จแน่ แกะดูตื่นตระหนก นายหมายความว่ายังไง ที่ว่าเสร็จแน่ๆ มีเสียงดังมาจากด้านหลังของพวกมัน พวกมันหันกลับไปเห็นหานเซินอยู่ด้านหลัง พวกมันจึงรีบพูดออกมาด้วยความดีใจ หัวหน้ากลับมาแล้ว เกิดอะไรขึ้น หานเซินถาม มีกองทัพของศัตรูกำลังบุกมาโจมตีพวกเรา ถึงพวกมันจะมีจำนวนไม่มาก แต่พวกมันก็ดูแข็งแกร่งมากๆ แม้แต่นายยิงกูก็ดูไม่มั่นใจว่าจะชนะ แกะพูด พาฉันไปดูหน่อย หานเซินไม่ได้เร่งรีบอะไร เขาพาแกะและวัวสีเขียวขึ้นไปบนหอคอยเพื่อที่จะสังเกตการณ์จากที่สูง มันไม่มีทางที่เจ้าบอดจะส่งข้อความมาเตือนหานเซินโดยไม่มีเหตุผล เพราะฉะนั้นศัตรูที่บุกมาจะต้องแข็งแกร่งอย่างแน่นอน เมื่อรู้แบบนั้นเขาก็ต้องการที่จะสังเกตศัตรูที่มาก่อนเป็นอันดับแรก ฮันเซนมองออกไปนอกหน้าต่างก็เห็นชูร่า14 ตนอยู่บนหลังของมอนสเตอร์ตัวหนึ่ง แต่เขาดูไม่ออกว่าชูร่าพวกนั้นแข็งแกร่งขนาดไหน ส่วนมอนสเตอร์ที่ถูกขี่อยู่นั้นเป็นมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดอย่างแน่นอน แปลกจริงๆ ถึงซูล่าจะเข้ามาใน God Sanctuary ได้แล้ว แต่ความสามารถของพวกมันยังถูกจำกัดอยู่ดี อีกอย่างก็ควรจะเป็นเรื่องยากที่พวกมันจะทำให้มอนสเตอร์พวกนั้นเชื่องได้ อย่างนั้นแล้วพวกมันไปรวมมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดตั้งมากมายขนาดนั้นมาได้ยังไง เมื่อฮันเซนเห็นชิงยาอยู่ในกลุ่มชูร่าที่บุกมาด้วย เขาก็คิด แบบนี้นี่เอง พวกมันเป็นคนของ New Community ขณะที่ฮันเซนสังเกตพวกเขาอยู่ ชาลินเจียก็นำกองทัพชูร่าและมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดมาถึงหน้าเมืองเงามืดแล้ว เมืองเงามืดเป็นเมืองที่ไม่ได้มีระบบป้องกันอะไร แค่มอนสเตอร์ขั้นสุดยอดทั่วๆไปก็สามารถทำลายล้างเมืองแห่งนี้ได้ พวกแกเป็นใคร ทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่ กูชิงเฉิงถาม ซาลินเจียตอบกลับไปอย่างเลือดเย็น ข้าจำเป็นต้องมีเหตุผลในการฆ่าด้วยเหรอ หลังจากนั้นเขาก็โบกมือเพื่อสั่งให้ชูร่าทั้ง 13 ตนเริ่มบุกโจมตี ต้องการให้ข้าเหลือใครไว้ให้เจ้าสักคนไหม ซาลินเจียหันไปถามชิงหยา ไม่ละขอบคุณ เจ้าก็รู้ว่าข้าไม่ได้มีความสุขกับการฆ่าฟัน ชิงหยาพูด หลังจากนั้นซาลินเจียก็ขี่มอนสเตอร์เข้าไปหากูชิงเฉิง New Community ได้ทำการสืบค้นข้อมูลของฮานเซนอย่างละเอียด ดังนั้นพวกเขาจึงรู้เรื่องเกี่ยวกับเมืองเงามืดทั้งหมด ซาลินเจียไม่ได้สนใจว่ามีใครอาศัยอยู่ในเมืองบ้าง แต่เขาก็รู้ว่ากูชิงเฉิงเป็นเพียงคนเดียวที่พอจะต่อต้านการโจมตีของพวกเขาได้ ดังนั้นเขาจึงต้องจัดการกับเธอด้วยตนเอง กูชิงเฉิง ข้าได้ยินมาว่าเจ้าเป็นเจ้าเมืองสุขาวดี เจ้าคงจะแข็งแกร่งมากสินะ แสดงให้ข้าเห็นหน่อยว่าเจ้ามีดีแค่ไหน ซาลินเจียกระโดดลงมาจากมอนสเตอร์และชกหมัดใส่เธอ มอนสเตอร์ตัวนั้นวิ่งเข้าไปที่เมืองเงามืดด้วยตัวของมันเอง ชูร่านั้นรู้วิธีใช้พละกำลังทางกายภาพ ถึงแม้พวกเขาจะรู้วิธีขี่สัตว์อยู่บ้าง แต่พวกเขาก็ไม่ได้ถนัดการต่อสู้บนหลังสัตว์ ดังนั้นชูร่าคนอื่นจึงทำแบบเดียวกัน เมื่อพวกเขาเข้าใกล้เป้าหมาย พวกมันก็จะกระโดดลงจากมอนสเตอร์ที่ขี่อยู่ หลังจากนั้นมอนสเตอร์ก็จะวิ่งต่อเข้าไปในเมืองเงามืดด้วยตัวของพวกมันเอง แน่นอนว่าจุดประสงค์ของพวกมันไม่ใช่การทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในเมือง พวกเขาแค่ต้องการฆ่าทุกชีวิตที่อยู่ข้างในเท่านั้น แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าตอนนี้หานเซินก็อยู่ในเมืองด้วย พวกเขาคิดที่จะใช้โอกาสนี้ยึดเมืองเป็นของตนเองเพื่อในเวลาที่หานเซินกลับมา พวกเขาจะได้จัดการกับหานเซินในทันที เมื่อกูชิงเฉิงชักดาบทองแดงของเธอออกมา สีหน้าของเธอก็ดูเยือกเย็นเหมือนกับน้ำแข็ง ดาบทองแดงที่เธอถืออยู่นั้นดูแปลกประหลาด มันไม่ใช่ทั้งวิญญาณอสูรและแกนยีน เธอมักจะพกมันติดตัวที่เอวเสมอ แต่เธอไม่เคยชักมันออกมาใช้เลย วันนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นมัน มันมีลักษณะที่แตกต่างจากดาบสมัยใหม่ มันไม่มีด้ามจับ และทั้งตัวดาบก็เป็นชิ้นเดียวกัน ตัวดาบมีสัญลักษณ์ประหลาดสลักเอาไว้ พวกมันดูไม่เหมือนกับสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้าไปทีหลัง แต่มันดูเหมือนกับว่าอยู่บนตัวดาบตั้งแต่แรกแล้ว เมื่อกูชิงเฉิงชักดาบเล่มนั้นออกมา ออร่าของเธอก็ดูเปลี่ยนไป โดยปกติแล้วเธอจะดูเป็นคนลึกลับ แต่ในตอนนี้เธอเหมือนกับราชาแห่งสงคราม กูชิงเฉิงกวัดแกว่งดาบของเธอด้วยหน้าตาที่เมินเฉย แสงดาบถูกปล่อยออกไปเป็นรูปเสี้ยวพระจันทร์ พลังทำลายล้างของมันถูกปล่อยไปใส่ชูร่าและมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดที่กำลังเข้ามา ตูม เมื่อพลังนั้นพุ่งออกไปหาชูร่าและมอนสเตอร์ขั้นสุดยอด พวกมันก็ถูกระเบิดจนกระเด็นออกไป ในขณะที่ทางกูชิงเฉิงยังคงยืนนิ่งอยู่กับที่ ฮานเซินตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมวันนั้นเธอถึงได้หนีรอดออกมาจากเมืองสุขาวดี พลังจากดาบเล่มนั้นเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัว ฮานเซินทำการประเมินคร่าวๆและสันนิษฐานว่าถึงเขาจะแปลงร่างเป็นมือสังหารผู้เสื่อมเสีย เขาก็ยังไม่มั่นใจว่าจะชนะเธอได้ ไม่แปลกใจเลยที่เจ้าเป็นเจ้าเมืองสุขาวดี ถึงอย่างนั้นเซียลินเจียก็ไม่ได้กลัวพลังนั้น เขาจ้องมองมาที่เธอ ในขณะเดียวกันกล้ามเนื้อของเขาก็ขยายใหญ่ขึ้นอย่างกระทันหัน เส้นเลือดของเขาปูดขึ้นมา ขณะที่ดวงตาของเขาเปลี่ยนไปเป็นสีแดง สีแดงนั้นกระจายไปทั่วร่างกายของเขาจนกระทั่งตัวของเขาดูเหมือนกับเปลวไฟ สีแดงที่ลุกโชติช่วง ซึ่งมันดูคล้ายคลึงกับตอนที่ฮันเซนใช้แกนยีนเทพ ฮันเซนคิดว่ามันเป็นอะไรที่แปลก เขาเคยเห็นชูร่าใช้ชูร่าเชนมาหลายครั้งแล้ว แต่มันไม่ได้ปลดปล่อยพลังพิเศษอะไรออกมา กูชิงเฉิงเองก็คิดแบบเดียวกัน เธอขมวดคิ้วขณะที่จ้องมองไปที่เปลวไฟสีแดง ข้าจะจัดการกับนางเอง พวกเจ้าไปจัดการคนอื่นให้หมด ซาลินเจียค่อยๆเดินเข้าไปหากูชิงเฉิงขณะที่ร่างกายลุกเป็นไฟ กูชิงเฉิงพยายามจะปล่อยแสงดาบไปหยุดมอนสเตอร์กับชูร่าไว้อีกครั้ง แต่ซาลินเจียก็ชกหมัดเข้าไปทำลายแสงดาบ หลังจากนั้นหมัดของเขาก็พุ่งต่อไปปะทะกับดาบของเธอ เคร่ง ดาบของกูชิงเฉิงปะทะกับหมัดของซาลินเจีย พวกเขาปะทะกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ไม่มีฝ่ายไหนที่เป็นฝ่ายได้เปรียบ เจ้าควรจะภูมิใจที่ต่อสู้กับโลหิตเทพของข้าได้ ร่างกายของชาลินเจียส่องแสงสีแดงออกมาราวกับภูเขาไฟที่กำลังปะทุ หลังจากนั้นเขาก็ชกหมัดที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อออกมา ทำให้กูชิงเฉิงกระเด็นถอยหลังไป นั่นมันพลังอะไรกัน ทำไมชูร่าถึงได้แข็งแกร่งขนาดนั้น ฮันเซนขมวดคิ้ว ในขณะเดียวกันชูร่าคนอื่นๆพร้อมกับมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดก็วิ่งเข้าไปหาจิ้งจอกสีเงิน ชูร่าคนอื่นๆก็ใช้ชูร่าเชนเช่นเดียวกัน แต่พวกเขาดูเหมือนจะเป็นแบบปกติ ร่างกายของพวกเขาแค่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเท่านั้น แต่มันไม่ได้ลุกเป็นไฟเหมือนกับซาลินเจีย แต่ถึงอย่างนั้นชูร่านักสู้ถึง 13 ตนบวกกับมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดอีก 14 ตัว ก็เป็นกองกำลังที่ยากจะรับมือได้อยู่ดี ดังนั้นจิ้งจอกสีเงินและคนอื่นๆคงจะต้านไว้ไม่ไหวแน่ ลุงชิงหยา ทำไมหานเซินถึงไม่ได้อยู่ที่นี่ ทีน่าขี่นกยักษ์ตัวหนึ่งซึ่งดูคล้ายคลึงกับนกยูงอยู่ เขาน่าจะยังอยู่ในสหพันธ์ดวงดาว ชิงหยาพูด ทีน่าดูผิดหวังที่ได้ยินแบบนั้น อย่างนี้ข้าก็มาเสียเที่ยวนะสิ มันไม่ได้เป็นแบบนั้น คุณหนูยังเพลิดเพลินกับการต่อสู้นี้ได้ ชิงหยายิ้ม ทีน่ามองดูด้วยท่าทางดูถูก มันไม่เห็นจะมีอะไรน่าดูตรงไหน ท่านพ่อมอบโลหิตเทพให้กับซาลินเจีย ยังไงเขาก็ต้องแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ผู้หญิงคนนั้นอยู่แล้ว บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป ชิงหยาพูด ในขณะที่กูชิงเฉิงต่อสู้กับซาลินเจีย มอนสเตอร์ขั้นสุดยอดและชูราที่มุ่งหน้าไปจัดการกับทุกคนที่อยู่ในเมือง ในตอนนั้นพวกเขาเองก็เห็นลูกม้าสีแดงเดินออกมา มันถือว่าตัวเล็กเมื่อเทียบกับชูราและมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดที่กำลังบุกเข้ามา แต่น่าแปลกที่มันไม่ได้ดูเกรงกลัวพวกเขาเลยสักนิด ชูราที่อยู่หน้าสุดวิ่งเข้าไปหาลูกม้าสีแดงและชกหมัดใส่มัน ลูกม้าสีแดงส่งเสียงคำรามออกมา เสียงนั้นระเบิดออกมาเหมือนกับคลื่นเสียงและผลักมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดกับชูราออกไป คลื่นเสียงนั้นรุนแรงจนสามารถมองเห็นได้ มันปกคลุมไปทั่วทั้งเมืองเงามืด เมื่อชูราและมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดรุกกลับขึ้นมาได้ พวกเขาก็พยายามฝ่าคลื่นเสียงเข้าไป แต่พวกเขาไม่สามารถทำได้ พลังของพวกเขาไม่สามารถฝ่าคลื่นเสียงเข้าไปได้ ขณะที่ลูกม้าสีแดงยืนมองพวกเขาด้วยสีหน้าที่เมินเฉย ตอนนี้ฮันเซนสามารถยืนยันได้แล้วว่าลูกม้าสีแดงตัวนี้เป็นมอนสเตอร์ที่น่ากลัวจริงๆ มันไม่ได้ด้อยไปกว่าสปิริตจักรพรรดิเลย แต่ที่เขาไม่เข้าใจก็คือทำไมมันถึงไม่ยอมออกไปไหนกับเขาเลย ข้าคิดว่าจะมีแค่หานเซินกับผู้หญิงคนนั้นซะอีกที่แข็งแกร่ง ทำไมถึงได้มีมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งอาศัยอยู่ในเมืองแห่งนี้อีก ทีน่าดูประหลาดใจ ชิงหยาเองก็ประหลาดใจเช่นกัน ชื่อเสียงของหานเซินไม่ได้มาเพราะโชคช่วย มันไม่แปลกที่เขาจะมีมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งขนาดนี้อยู่ใต้บังคับบัญชา ซาลินเจียควรสืบข้อมูลมาให้ดีกว่านี้ ขณะเดียวกันซาลินเจียก็ยังคงต่อสู้กับกูชิงเฉิงต่อไป มันยังยากที่จะดูออกว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะ กูชิงเฉิงรู้อยู่แล้วว่าการที่มีลูกม้าสีแดงอยู่ที่นี่จะทำให้ชูร่าและมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดไม่สามารถฝ่าเข้าไปในเมืองได้ ดังนั้นเธอจึงไม่กังวลถึงความปลอดภัยของจันทราสวรรค์ เปลวไฟสีแดงของซาหลินเจียไม่ได้ด้อยไปกว่าดาบของกูชิงเฉิงเลย วิธีการต่อสู้ของเขาเหมือนกับชูร่าทั่วๆไป ทั้งร่างกายของเขาก็คืออาวุธที่ใช้โจมตีศัตรู เขาสามารถใช้ส่วนไหนของร่างกายก็ได้ในการโจมตี ฮานเซินทึ่งกับการต่อสู้ของพวกเขา การต่อสู้ของพวกเขาทำให้ฮานเซินได้เปิดหูเปิดตาจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาของซาหลินเจีย ซึ่งแตกต่างจากของมนุษย์โดยสิ้นเชิง มันไม่ได้มีอารมณ์ความรู้สึกใดๆเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาใช้เพียงแค่พละกำลังเท่านั้นในการต่อสู้ เขาจึงดูเหมือนกับเครื่องจักรสังหาร เมื่อซาหลินเจียเห็นว่าคนของเขาถูกหยุดเอาไว้ เขาก็ส่งเสียงตะโกนออกมา หลังจากที่ได้ยินเสียงตะโกน ชูร่าทุกคนก็หยุดความพยายามจะฝ่าคลื่นเสียงไป พวกเขาทุกคนนำขวดยาที่บรรจุของเหลวสีแดงออกมา หลังจากนั้นพวกเขาก็ป้อนมันให้กับมอนสเตอร์ขั้นสุดยอด พวกมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดเองก็ดูจะต้องการดื่มของเหลวสีแดงพวกนั้นเช่นกัน พวกมันพยายามเบียดเสียดกันเพื่อให้ได้เป็นตัวแรก ซึ่งหลังจากที่พวกมันได้ดื่มของเหลวสีแดงเข้าไปแล้ว พลังชีวิตของพวกมันก็ดูแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก ตอนนี้พวกมันดูเหมือนกับมอนสเตอร์ขั้นสุดยอด Berserk ไม่มีทาง มอนสเตอร์ขั้นสุดยอดทั้ง 14 ตัวกลายเป็นโหมด Berserk นี่นะ ของเหลวสีแดงนั่นคืออะไรกันแน่ ฮานเซนตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น ความแตกต่างระหว่างพลังของมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดกับมอนสเตอร์ขั้นสุดยอด Berserk นั้นไม่ได้แตกต่างกันมาก เหมือนกับระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์กับขั้นสุดยอด มันถือว่าเป็นความต่างครึ่งระดับเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นมันก็เป็นอะไรที่ยากกว่าจะวิวัฒนาการจากระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ไปเป็นระดับขั้นสุดยอด ถึงมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดใน God Sanctuary เขต 4 จะมีจำนวนมากกว่า God Sanctuary เขต 3 ก่อนหน้านี้ แต่ถึงอย่างนั้นมอนสเตอร์ขั้นสุดยอด Berserk ก็เป็นอะไรที่หาได้ยากอยู่ดี ตอนนี้เมื่อได้เห็นมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดกลายเป็นมอนสเตอร์ขั้นสุดยอด Berserk หลังจากที่ดื่มของเหลวบางอย่างเข้าไป มันก็เป็นอะไรที่ยากจะประเมินได้ว่าผลกระทบของมันจะเลวร้ายขนาดไหน ฮานเซนไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เห็น แต่เขาก็ไม่สามารถปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าได้ หลังจากที่มอนสเตอร์ขั้นสุดยอดพวกนั้นได้ดื่มของเหลวสีแดงเข้าไป พลังชีวิตของพวกมันก็แข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิมจริงๆ แกนยีนที่ดูเหมือนกับภูเขาพุ่งเข้ามาใส่คลื่นเสียงของลูกม้าสีแดง แกนยีนอีกอันที่มีรูปร่างเหมือนกับดาบก็พุ่งเข้ามาปะทะกับคลื่นเสียงเช่นเดียวกัน แกนยีนของมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดเบอร์เซิร์กทั้ง 14 ตัว พุ่งเข้ามาปะทะกับคลื่นเสียงของลูกม้าสีแดง และในที่สุดคลื่นเสียงก็เริ่มแตกร้าว สีหน้าของลูกม้าสีแดงเปลี่ยนไป มันคำรามออกมาด้วยพละกำลังที่มากขึ้นกว่าเดิม แต่ถึงอย่างนั้นมันก็รู้สึกว่าพลังคลื่นเสียงสามารถถูกทำลายได้ทุกเมื่อ เจ้าแข็งแกร่งมาก แต่ข้าจะเป็นฝ่ายชนะ นั่นก็เพราะว่าข้ามีโลหิตเทพอยู่ ส่วนเจ้านั้นเป็นแค่มนุษย์ที่ต่ำต้อยคนหนึ่ง ซาลินเจียถอยออกไปแล้วรวบรวมเปลวไฟสีแดงไว้ที่หมัด มันหมุนเป็นวังวนและส่องสว่างขึ้นเรื่อยๆ โลหิตเทพ ในยุคที่ฉันเกิดขึ้นมาเทพไม่ได้แข็งแกร่งอะไร สำหรับปรมาจารย์ชีกงแล้ว หน้าที่ของพวกเราก็คือสังหารเทพ หลังจากที่พูดจบ พลังชีวิตของกูชิงเฉิงก็กลายเป็นสิ่งที่เหมือนกับน้ำและก็เริ่มหมุนวนรอบๆดาบของเธอ ชื่อดาบของเธอก็คือบริสุทธิ์ มันเป็นหนึ่งใน10ดาบที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในสมัยอดีตกาล กูชิงเฉิงมักจะใช้มันในการฝึกวิชาชีกง และเมื่อเธอวิวัฒนาการมาเป็นกึ่งเทพ เธอก็ไม่สามารถสร้างแกนยีนประจำตัวขึ้นมา แต่เธอใช้ดาบนั้นเป็นแกนยีนประจำตัวของเธอ จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ